ยาไล่แมลงวันครับ แต่ต้องมาใส่ครับตามจังซี่ก็ได้ครับ ตอนเฮาสิกินข้าวหรือทำอาหารมันแมลงวันมันหลายครับเฮา เฮ็ดยาไล่แมลงวันมาไล่ โดยที่ แบบปลอดภัยครับ สวัสดีครับมื้อนี้ผมจะพาพี่น้องมาทำ น้ำยาไล่แมลงวันครับ แมลงวันตามบ้านเฮามันหลายครับช่วงนี้มัน หน้าฝนครับ ผมจะพาพี่น้องมาทำ ยา ไล่แมงวัน หนีแบบ บ่มีจักโตพุ่นล่ะครับ นี่ครับ คือแมลงวันมัน มันมีหลายครับหน้านี่คือหน้า ฝนนี่ คือเฮากินข้าวแล้วนี่ตอนเฮากินข้าว มันก็มีแต่แมงวันครับ เต็มเลยครับ ผมก็เลยจะพาพี่น้องมาเบิ่งวิธีการทำ ยาไล่แมงวันครับ ครับมีแต่แมงวันครับ จักตัวหน่อยตัวใหญ่ครับ มีเบิด ครับมาเริ่มวิธีทำกันเลยครับ นี่ครับคือวัตถุดิบที่จะมาทำในมื้อนี้ครับ คือน้ำส้มสายชูครับ กับยากันยุงครับ ขวดเปล่า ที่จะมาทำในมื้อนี้ครับ มี กระดาษทิชชู่ครับ มาเริ่มวิธีทำกันเลยว่าจะทำกันจั่งใด ไล่แมงวัน แบบบ่มีเหลือพุ่นล่ะครับ ตามที่ หม้องที่เฮาเฮ็ดทำอาหาร กับแมลงวันหลายครับ ตามครัว ตามคอกวัว คอกหมู มีเบิดครับ มีหลาย แต่ว่าสูตรนี่ผมจะทำนี่ คือไล่แมลงวัน หนีเกลี้ยงครับบ่เหลือแม้แต่ตัวเดียวครับ วิธีทำทำกันได้ง่ายๆครับ มาเริ่มวิธีทำกันเลยครับ นำขวดเปล่ามาครับ เอามาเจาะฝามันนี่ครับ เจาะทำเป็นรู ผมจะเอา เทียนครับ ถ้าอยู่ใกล้เตาไฟครับง่ายครับบ่ต้องใช้เทียนยากครับ แล้วละครับ เจาะรูแล้วละครับ ใส่ ฝาขวด ต่อมาคือ ใส่ยากันยุงครับ ใส่ได้เป็นเดือนนะครับนี่ ทำเทื่อเดียวใส่ได้เป็นเดือน เรื่องแมงวันหลายๆนี่หาเกี่ยงครับ คือผมเคยใส่มาก่อนแล้วครับเลย จะทำให้พี่น้องเบิ่ง ว่ามันใส่ได้ผลอีหลีครับ ต่อมาคือใส่น้ำส้มสายชูครับ เติมลงไปในขวดครับ แบบง่ายๆครับ พอแมลงวันมันถืกกลิ่นน้ำส้มสายชูผสมกับยากันยุงแล้ว หนีกระเจิงครับ คือเอา ทิชชู่เนี่ยมา เป็นสนวนครับ ใหญ่โพดครับ บ่หลวม เอาไหม เครื่องเดียวครับ ทำได้กันง่ายๆไผๆก็ทำได้ครับ ประหยัดก็ประหยัด บ่เป็นอันตรายครับ พอมัน ถึงน้ำนี่มันก็จะซึมขึ้นมาอีกครับ จะส่งกลิ่นหอมขึ้นมาอีกครับ ทำให้ แมลงวันแมลงสาบ หนี บ่มาใกล้ครับ สำหรับการทำ ขวด ไล่แมลงวันครับ ทำเสร็จแล้วเอามาตั้งไว้เลยครับ ตรงที่แมลงวันหลายๆให้พี่น้องเอาไปตั้งไว้เลยครับ คือแมลงวันถือกินน้ำส้มสายชูแล้ว อยู่บ่ได้แล้วครับหนีเบิดครับ สำหรับการ ทำน้ำยาไล่แมลงวันครับ แบบง่ายๆครับ ก็ ขอจบไปเพียงแค่นี้ครับ ถ้าพี่น้องท่านไหนสนใจอยากเอาไปลอง ทำเบิ่งก็ทำตามนี้แหละครับตามที่ผมทำแบบง่ายๆแบบประหยัด นำขวดเปล่ามาขวดหนึ่ง แล้วก็ยากันยุง ขวดหนึ่งครับ น้ำส้มสายชู กับกระดาษทิชชู่ล่ะครับ ตัวนี้ก็ใส่ได้แล้วครับสำหรับ การทำ น้ำยา ไล่แมลงวันไล่แมลงสาบครับ คลิปนี้ขอจบไปเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมและกดติดตามครับ ถ้าผมจะหาเรื่องเล่าสาระดีๆมาฝากพี่น้องอีกต่อไปครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ฝากกดติดตามช่องปั๋มวัวงามแหน่เด้อครับผม